สวัสดีครับผมโจนะครับ คือตอนนี้นะครับตอนนี้ Facebook มี คลิปเรียวนะครับคลิปเรียวจริงๆก็มีมานานแล้วแหละนะครับสักพักแล้ว นะครับเพราะว่าแต่ละแพลตฟอร์มเลยนะฮะ ก็จะมี TikTok เนาะ TikTok ก็จะมีเป็นคลิปยาว เข้ามาละเมื่อก่อนจะเป็นคลิปสั้นนะฮะ คลิปสั้น ก็ คือเหตุผลที่วิว ของคลิปสั้นๆเนี่ยนะครับอย่างคลิปเรียวก็ดี คลิป ของ TikTok ก็ดีหรือ YouTube ก็ดีนะฮะคลิป Shorts เนี่ยนะฮะของ YouTube จะเป็นคลิป Shorts นะครับ มีคนดูเยอะเพราะอะไรเพราะว่ายิ่งทำ สั้นเท่าไหร่นะฮะสั้นแล้วเข้าใจง่ายมันก็ยิ่งแบบขึ้นวิวได้เร็วเพราะว่าการมองปุ๊บดูแป๊บเดียวแล้วก็ คลิปก็จบเลยอะไรเงี้ยแล้วก็คลิปก็วนใหม่นะครับ มันก็เลยแล้วก็คนดูเนี่ยจะไม่เบื่อนะครับแต่ถ้ามันยาวมากๆเนี่ยโดยพื้นฐานเวลาเราทำสื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกินสามนาทีเนี่ย คนก็ คือผู้ชมเขาก็ไม่ค่อยมีสมาธิแล้วนะฮะแล้วทุกตอนเนี้ย Facebook เขาจะดันในส่วนของคลิปเรียวนะครับคลิปเรียวแล้วก็ใครที่มีเพื่อนหรือมีผู้ติดตามอะไรเยอะๆเนี่ยเขาก็จะมีรายได้จากตรงนั้นนะครับ แต่อย่างของผมเนี่ยผมก็ยังไม่ถึงนะ ก็ ยังยังไม่ถึง ห้าพัน นะครับแต่ถามว่า โดยพื้นฐานโดยส่วนตัวนะครับที่ผมทำแล้วก็ที่ถ่ายลงทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการโปรโมทนะครับโปรโมทเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับแต่ก็บาง บางทีเราก็ไม่ได้ กรองเนื้อหาเท่าไหร่มันก็อาจจะ มีเนื้อหาบาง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 ส่วนที่อาจจะไม่ ไม่ไม่ถูกใจหรือว่าผิดกฎชุมชนอย่างเงี้ยนะฮะ ทาง ทางเงื่อนไขเขาก็จะมีการ อาจจะปิดนะครับ ปิดกั้นตรงส่วนนั้นไปนะครับแล้วก็อย่างบางคลิปเนี่ยที่ผมเอาไปลงอย่างอย่าง TikTok เนี่ยนะฮะ บางทีก็ก็โดนลบเหมือนกันนะถ้าละเมิดกฎชุมชนนะครับ ซึ่งมันก็เหมือนกันคลิปเรียวคลิปอะไรมันก็จะมีเขาจะมีเงื่อนไขของเขานะครับแต่ว่า คือผมอยากจะบอกงี้นะครับว่าเรา เราเป็นคน เราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะ คือเราจะทำสื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะต้องมีจุดที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับตัวสินค้าของเราด้วยนะครับมันจะได้ไม่เสียเปล่ากับการเล่น เล่นคลิปของเรานะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยบางคนลงแล้วก็ไม่ได้มีความเกี่ยวโยงกับ กับงานที่เราทำเกี่ยวกับสินค้านะครับถามว่าทำไมต้องเกี่ยวโยงอันดับแรกนะฮะเราไม่ต้องหวังว่ามันจะมีรายได้จากช่องทางไหนนะครับ แต่ว่าให้เราคิดเสมอว่า เราลงอะไรไปมันมันเป็นชื่อเราเป็นตัวตนเรานะครับมันก็เป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับทำให้คนรู้จักเรานะฮะอย่างผมเนี่ยถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอของใครลงก็แล้วแต่ร้านไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์ไปเลยนะฮะเป็นการประชาสัมพันธ์แล้วก็เป็นการช่วยโปรโมทนะครับแต่ก็มันก็อาจจะมีบางร้านที่อาจจะไม่ชอบหรือชอบมันก็แล้วแต่นะครับอย่างบางร้านก็บอกว่า ลงแล้วลงไปแล้วทำให้มี คู่แข่งเยอะขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ คือต้องบอกงี้นะครับว่าบางครั้งเนี่ย คือเราทำธุรกิจอย่างเงี้ยนะครับมันหนีไม่พ้นคู่แข่งนะครับเราค้าขายนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวัดกันที่ฝีมือแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร คุณภาพของสินค้านะครับแล้วฐานลูกค้าเราเนี่ยก็ต้องก็ต้องทำให้เขาติด ติดเราแล้วก็เชื่อมั่นในสินค้าของเรานะฮะ ถ้าเราทำได้เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้การลงสื่อลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีประโยชน์มากขึ้นนะครับอย่างของผมเนี่ยนะฮะผมไม่ได้รายได้จาก ช่อง TikTok ช่อง YouTube หรือคลิปเรียวอะไรก็ยังยังไม่ได้นะฮะจะมี TikTok ก็ได้บ้างนะครับได้จากเปอร์เซ็นต์การขาย สินค้านะครับได้ค่าในหน้านะครับ ที่จะเห็นผมลงคลิปนะครับแต่ถ้ากรณีเราไปแปะลิงก์ขายของในบางทียอดวิวมันก็จะ drop ลงไปด้วยนะครับแต่ถ้าคลิปไหนมันดีนะครับทางร้านเขาอาจจะทาง TikTok เนี่ยอาจจะเอาคลิปเราเนี่ยไปดันให้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นผลพลอยได้นะครับแต่ว่าจะสังเกตว่าการลงคลิปของผมนี่จะลงเกี่ยวกับชื่อ นะครับชื่อของเรานะฮะชื่อเราแล้วก็สิ่งที่เราต้องการนำเสนอนะครับ คือจะมีมีส่วนเกี่ยวข้องกันโยงกันตลอดนะครับแล้วถ้าใครที่ทำคลิปเรียวสั้นๆนะครับทำคลิปสั้นแล้วคนดูเขาเข้าใจนะครับแล้วเราทำลงบ่อยๆเนี่ยมันก็จะมีคนติดตามเพิ่มนะครับอย่างของผมวันนี้ ก็ผู้ติดตาม ที่ขอเข้ามาก็ เกือบ สิบยี่สิบ คนนะครับเฉพาะ Facebook นะฮะ ก็คือมันมันแต่ถ้าเราเราต้องทำต่อเนื่องนะครับแต่มันถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแล้วก็ต้องถ่ายตลอดนะครับถ่ายแล้วเราก็ ตัดลงตัดลงเงี้ยนะฮะแต่ของผมนี่จะเป็นแบบธรรมชาติไม่ได้ใส่ sound ไม่ได้อะไรแต่ถ้าเป็น creator ที่เขามืออาชีพเขาจะมีทีมงานนะครับมีมีตากล้องนะฮะตากล้องแล้วก็จะเอาตัว ตัวเราเนี่ยเข้าไปเล่นในคลิปทุกคลิปนะครับแล้วก็มีทีมงานตัดต่อนะครับมีการลงคลิปมีอะไรเงี้ยนะครับแต่ของผมนี่ผมทำคนเดียวหมดเลย ทั้งถ่ายทั้งอะไรนะครับยกเว้นไปอยู่ตลาดอาจจะมีคนช่วยบ้างมีคนช่วยเล่นบ้างนะครับแต่อยู่บ้านนี่เราก็ถ่ายคนเดียวอย่างทำอาหารทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งของผมมันจะมีหมดเลยทำคลิปนะฮะมีเกี่ยวกับช่าง พวกงานช่างพวกอะไร ดี ไอ วาย เงี้ยเราก็ทำเล็กๆน้อยๆเราก็ทำนะครับแล้วเราก็ถ่ายลงไว้นะครับ มัน ก็จะเป็นสองอย่างนะเมื่อก่อนนี่เราถ่ายลงเอ่อเราทำโพสต์ลง Facebook เนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะเตือนความจำว่า เราเนี่ยใช้ชีวิตช่วงนั้นทำอะไรบ้างเวลานั้นทำอะไรอยู่ที่ไหนอย่างนี้นะครับก็คือเป็นเหมือนกับเป็นไดอารี่ส่วนตัวนะครับ แต่ว่าณเวลานี้ก็คือเราใช้สื่อ สื่อมัน ในการนำเสนอตัวเราแล้วก็ สินค้าแล้วก็ลูกค้าแล้วก็กิจการของเรานะครับ แต่คนที่จะเข้ามานะจุดนี้ต้องเจออีกปัญหาหนึ่งก็คือ คอมเมนต์นะครับบางทีเราจะเจอคอมเมนต์ที่อาจจะไม่ชอบนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่จะทำ ส่วนนี้นะครับก็ต้องทำใจด้วยอย่างผมนี่ก็โดนเยอะนะครับโดนเยอะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใส่ใจนะครับแต่เขาก็ดูนะครับคือจะว่าจะว่าให้เราก็จริงแต่ว่า ก็สุดท้ายแล้วก็มาติดตามแล้วก็มาดูเราเหมือนเดิมนะครับมันก็จะเป็นอะไรที่บางทีแล้วเขาก็สนใจในสิ่งที่เรานำเสนอนั่นแหละนะครับแต่ว่าการแสดงออกก็คือเหมือน เหมือนเป็นการระบายอารมณ์นะครับกับเราบางทีเราก็รับไปนะฮะแต่ส่วนทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอันไหนที่เหมาะสมไม่เหมาะสมก็แล้วแต่นะครับมันอยู่ที่ว่าถ้าเราไปถ่ายคนอื่นเนี่ยถ้าถ้ามันไม่เหมาะสมหรือว่าใครไม่ชอบคือไม่อยากให้ลงเงี้ยผมก็ ก็ไม่ติดที่จะลบออกนะครับถ้าเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นชุมชนนะครับตลาดเรามันเป็นชุมชนคนเยอะบางทีก็ชอบบ้างไม่ชอบบ้างก็แล้วแต่สามารถบอกได้นะฮะแต่ถามว่าถ้าจะเลี่ยงไม่ให้มีการถ่ายเลยอะไรเลยเนี่ยก็คือ คือเวลาเจอผมก็ต้องหลบไปเลยอะหรือไม่ก็ไม่ต้องขาย นะครับก็คือเลี่ยงไปเลยนะครับเพราะว่าตลาดเรานี่ คือเราต้องต้องนำเสนอเนาะต้องโปรโมทต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยแต่ถามว่าถ้าไม่สบายใจเนี่ยก็คือถ้าใครติดขัดตรงนี้นะครับก็ไม่ไม่ไม่ต้องมาขายก็ได้นะฮะจะได้สบายใจนะครับแต่ผมไม่ได้ห้ามนะไม่ได้ว่าไปบังคับไปอะไรแต่ว่าเพื่อความสบายใจนะครับผมก็จะเลี่ยงที่จะถ่ายนะครับเพราะว่าเราบางทีเราอยากโปรโมทให้นะครับแต่เราจะ วิธีนำเสนอบางทีมันก็อาจจะพิสดารบ้างอาจจะตลกบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างมันก็แล้วแต่นะครับอันนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อความสบายใจก็คือใครที่ไม่อยากให้นำเสนอก็ต้องบอกนะครับหรือถ้าไม่สะดวกจริงนะครับผมถ่ายลงแล้วมัน มันติดขัดเนี้ย เราก็คือไม่ต้องมาขายตลาดผมก็ได้นะฮะเพราะจริงๆตลาดมันมีเยอะนะครับ คืออันนี้เพื่อความสบายใจนะผมไม่ได้ว่านะครับ คือเพื่อความสบายใจของของทุกท่านนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมทำอย่างทำคลิปทำอะไรเนี่ยมันเป็นการนำเสนอตลาดเราแล้วก็โปรโมทสินค้าภายในตลาดนะครับให้คนเห็นคนชอบอย่างเงี้ยถ้ามีคนชอบคนดูอย่างคลิปหน่อไม้ลงไปคนดูเป็นแสนเนี่ยนะฮะ คนดูเป็นแสนสองแสนห้าหกแสนอย่างเงี้ยบางคลิปนะครับมันก็มันก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์ตลาดเรานะครับถ้าถ้ามีลูกค้า เดินทางสัญจรที่เขาจะผ่านจุดตลาดเราแต่ละที่อย่างเงี้ย เราก็มีโอกาสที่จะได้ลูกค้านะครับเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็แล้วแต่นะครับเราจะทำสื่อหรือเราจะนำเสนออะไรก็แล้วแต่นะครับเราพยายามนำเสนอในสิ่งที่ เป็นประโยชน์กับตัวเราแล้วก็คนอื่นนะครับอันดับแรกเป็นประโยชน์กับตัวเราก่อนนะครับถ้าถ้าคนอื่นเขาได้ประโยชน์ไปด้วยเขาก็จะติดตามเรานะครับ แล้วก็มันจะดีกว่าที่เราจะไป โพสต์แบบ เขาเรียกโพสต์ด่ากันในโซเชียลมันก็แต่มันก็ไม่แปลกนะครับบางทีคือโลกโซเชียลมันเป็นการระบายอารมณ์ที่แบบบางทีก็คือไม่เห็นหน้ากันแล้วก็อาจจะโพสต์ลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้า ถ้าเราชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับเราก็ลองพิจารณาแล้วก็เลือกดูเอานะครับแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้คนที่ทำคลิปอยู่นะฮะคลิปเดียวคลิปอะไรเงี้ย ก็พยายามทำไปเรื่อยๆครับไม่ต้องไปคิดมากนะครับคืออย่าไปหวังว่ามันจะได้เงินตอนนั้นตอนนี้ฮะ เราทำสื่อเราก็หวังโฆษณาประชาสัมพันธ์ของเราอยู่แล้วนะครับนะแล้วเราก้าวมาจุดนี้แล้วเราต้องยอมรับสิ่งที่เราจะเจอนะครับ ก็ฝากไว้นะครับแล้วก็ทีมงานร้านค้าร้านไหนจะมาขายของกับผมนะครับก็ติดต่อมาได้นะฮะอ่า แล้วพบกันนะครับ